จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเชื่อถูกผสมเข้าไปด้วยเทรนด์ใน TikTok จนกลายเป็นข่าวลือลุกลามกันไปหนักมากนะครับว่าโลกเราเนี่ยกำลังจะล่มสลายในวันนี้ด้วยนะ 24 กันยายนเนี่ยแหละถึงขั้นที่หลายคนเนี่ยแห่ขายบ้านขายรถลาออกจากงานการเตรียมรับมือกับวันสิ้นโลกกันเลยนะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเนี่ยเราสรุปมาให้ในคลิปนี้แหละครับแต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยไข่กุมมิ่งข้างๆผมนี่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆเพราะว่าตั้งแต่ใช้มาคือกลับไปหามีดโกนไม่ได้อีกเลยใครเคยมีประสบการณ์ไม่ดีโกนและโดนบาดหรือว่าคันจนไม่อยากไปยุ่งกับมันอีกปล่อยยาวจนมันล้างแล้วก็มีกลิ่นลองเปิดใจมาซื้อตัวนี้ไปใช้ดูได้เลยครับไข่กูมมิ่งจบจริงเขาออกแบบมาเพื่อให้แก้ไขปัญหาพวกนั้นโดยเฉพาะอยากให้ลองไปใช้ดูกันนะครับทั้งชายทั้งหญิงเลยแถมมันใช้ได้กับทุกส่วนด้วยนะไม่ใช่แค่ตรงนั้นอย่างเดียวจะขนขาขนอะไรได้หมดเลยพอโกนเสร็จก็ตามด้วยนี่ต่อเลยครับ cleanser ทำความสะอาดน้องชายที่มีกลิ่นโคตรหอมใช้แล้วรู้สึกสะอาดขึ้นมากมีค่า pH ที่อ่อนโยนออกแบบมาเพื่อตรงนั้นโดยเฉพาะใช้ได้ทุกวันมั่นใจตลอดเวลาเลยฮะเที่ยงคืนนี้นะเข้าวันที่ 25 ปุ๊บเนี่ยซื้อได้เลยทันทีเพราะว่าเขาจะมีโปรดีๆมาตั้งแต่วันที่ 25 ลากยาวไปจนสิ้นเดือนตัว trimmer อันนี้นะครับเหลือแค่ 1491 ส่วน cleanser เนี่ย187 บาท ซื้อ 2 อันรวมกันก็ได้แค่ 1,666 บาทไปจัดกันได้นะครับผมปักไว้ให้ในตะกร้าตรงนี้แล้วลองใช้ดูสักครั้งแล้วจะขาดมันไม่ได้อีกเลยคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความเชื่อครั้งนี้นะครับมันมาจากบาทหลวงผู้เผยแพร่คำพยากรณ์ชาวแอฟริกาใต้คนหนึ่งครับชื่อว่า JoshuaMhlakela เขาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเซตทวินทีวีนะครับช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตาม 400,000 กว่าคนเนี่ยแล้วก็ทำคอนเทนต์แนววาไรตี้สารคดีหรือว่าสัมภาษณ์คนต่างๆกันไปนะคะโดยโจชัวเนี่ยเขามาสัมภาษณ์ในรายการนี้วันที่ 17 มิถุนายนครับแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวนิมิต Rapture เนี่ยให้ฟังกันโดยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละนะที่ทำงานกับพระเจ้ามาหลายปีครับแล้วก็รู้จักกับพระองค์เป็นการส่วนตัววันนี้เนี่ยเขามีสารที่พระเจ้าเนี่ยต้องการจะบอกกับโลกใบนี้และเขาเนี่ยอยากจะบอกว่า Rapture หรือว่าการรับขึ้นไปเนี่ยกำลังจะมาถึงพวกเราแล้ว โดยเขาเนี่ยได้เล่าประวัติตัวเองนะครับให้ฟังด้วยบอกว่าตัวเขาเนี่ยตอนอยู่ในท้องแม่นะพ่อก็ฝันบอกว่ามีคนเนี่ยบอกให้ตั้งชื่อลูกว่าโจชัวซึ่งมันเป็นชื่อของผู้ชายพอเขาคลอดออกมาเนี่ยเขาก็เป็นเด็กผู้ชายจริงๆเขาก็เลยได้ชื่อนี้มาแล้วตอนกำลังจะคลอดนะครับก็มีภาวะแทรกซ้อนอะไรบางอย่างที่ทำให้หมอเนี่ยถึงกับบอกเลยนะว่าตัวเขาคงจะไม่รอดแต่สุดท้ายเขาก็รอดมาได้และไม่มีปัญหาอะไรเลยด้วยจนหมอเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าเป็นปาฏิหาริย์ ตอนเขาอายุ 4-5 ขวบเนี่ยก็เคยโดนลักพาตัวไปประมาณเดือนนึงด้วยนะแต่ว่าด้วยปาฏิหาริย์ของพระเจ้าเนี่ยก็มีคนไปแจ้งตำรวจจนสามารถตามตัวเขาเจอพอช่วงวัยรุ่นเนี่ยสัก 16-17 เขาเคยจะคอตอนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็หยุดเขาเอาไว้และวันนี้เนี่ยที่เขามาที่นี่ก็เพื่อที่จะทำให้ความตายมันอับอายหลายคนเนี่ยเชื่อกันว่าทุกคนจะต้องตายแต่ว่าตามพระคัมภีร์แล้วเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกเลือกไว้ในโลกที่จะไม่มีวันได้เห็นความตายโดยเขาเนี่ยก็อ้างคำพูดในคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาใหม่ด้วยนะครับบอกว่าเราจะไม่ได้หลับกันหมดทุกคนหรือก็คือเราจะไม่ได้ตายกันหมดทุกคนหรอกแต่ว่าในชั่วพริบตาเดียวเนี่ยเราทุกคนจะถูกเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่เป็นอมตะ เขาเล่านะครับว่าคืนหนึ่งในปี 2003 อ่ะเขาฝันเห็นตัวเองอยู่ในทุ่งโล่งตอนกลางคืน แล้วแผ่นดินมันก็โค้งงอน่ากลัวมากเลย เขาพยายามจะปีนขึ้นไปบนเนินนะ เพื่อจะหาว่ามีใครอยู่อีกไหม แต่ว่าก็ไม่มีใครเลย เขาแหงนหน้ามองดูท้องฟ้านะ เห็นดวงดาวมากมาย และเขาก็รู้ได้ทันทีว่า ดวงดาวเหล่านั้นน่ะหมายถึงผู้ศรัทธาที่ถูกพาขึ้นไปบนสวรรค์ก่อนที่จะเกิดการทำลายล้างโลกขึ้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งจะเริ่มต้นการเป็นคริสเตียน เขาก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือ Rapture หรือก็คือการรับขึ้นไปนั่นเอง โดยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้เลยว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆ แต่ว่ายังไม่รู้นะว่าจะเกิดเมื่อไหร่ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เห็นนิมิตอีกหลายครั้ง มันมีทั้งที่แบบว่าพระเยซูเนี่ยบอกกับเขาอย่างชัดเจนเลยว่าหน้าที่ของเขาคือการประกาศแก่ชาวโลกว่าพระเยซูเนี่ยจะเสด็จกลับมาเร็วๆนี้ หรือว่ามีครั้งที่พระเยซูบอกกับเขาว่าจะไม่มีฟุตบอลโลกในปี 2026 เพราะว่าชีวิตบนโลกเนี่ยจะไม่ดำเนินตามปกติอีกต่อไปสำหรับคนที่ถูกทอดทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง นะฮะแล้วมันก็มีครั้งที่พระเยซูเนี่ยบอกกับเขาตรงๆเลยนะว่าวันที่ 23-24 กันยายนปี 2025 นี้เนี่ยท่านจะมารับคริสตจักรของท่าน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดความโกลาหลทั่วโลก โดยเขาบอกว่าหลังจากการ Rapture ในเดือนกันยายนเนี่ยนะโลกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความพินาศคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยจะมีช่วงเวลา 7 ปีแห่งความทุกข์ยาก และในวันที่ 15 กันยายน ปี 2032 นะฮะพระองค์เนี่ยจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะกษัตริย์บนแผ่นดินโลก โดยโจชัวเนี่ยยังบอกด้วยนะครับว่าวันที่ 23-24 กันยายนนี้เนี่ยมันจะตรงกับเทศกาลเป่าแตรครับตามที่คัมภีร์บอกไว้ และในเหตุการณ์ Rapture นี้เนี่ยคริสเตียนนับล้านทั่วโลกจะหายตัวไปในพริบตาเดียว พร้อมบอกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาของทุกคนใกล้จะหมดแล้วนะ เหลืออีกแค่ประมาณ 3 เดือนเท่านั้น ใครยังไม่มอบชีวิตให้กับพระเยซูเนี่ยควรจะรีบตัดสินใจ โดยเขาเนี่ยก็ยืนยันอย่างหนักแน่นแบบพันล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะว่าการ Rapture นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่ 23-24 กันยายน 2025 หรือก็คือวันนี้ครับอย่างแน่นอน โดยคลิปนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์เมื่อ 3 เดือนก่อนนะฮะ และมันก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์เลย ยอดวิวเนี่ยปาเข้าไป 590,000 กว่าครั้ง พร้อมกับคนเข้ามาคอมเมนต์กันอีกถึง 6,000 กว่า ซึ่งหลังจากคลิปนั้นเนี่ยมันถูกเผยแพร่ออกไป 3 เดือนใช่ไหม มันก็มาถึงวันแห่งคำทำนายเนี่ยครับจนได้ และแน่นอนครับว่าจนถึงตอนนี้ที่ผมกำลังนั่งอัดคลิปตรงนี้อยู่เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากหลุมที่ยุบในประเทศไทยเรานะครับ โดยเรื่องราวคำทำนายสุดหลอนนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นไวรัลบน TikTok ไปหนักมาก คนแห่ทำคลิปโพสต์ถึงเรื่องราวนี้กันไปใหญ่ครับถึงมากกว่า 300,000 โพสต์พร้อมกับกลายเป็นเทรนด์ใน TikTok ที่เขาเรียกกันว่า RaptureTok กันเลย โดยในบรรดาโพสต์เหล่านั้นเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็คนที่ปั่นๆให้มันกลายเป็นเรื่องสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยกันด้วย อย่างคนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาก็พากันจัดเตรียมบ้านให้เรียบร้อยเลย รอไว้สำหรับคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ เผื่อว่าเขาโดนแบบเอารับขึ้นไปแล้วเงี้ยบ้านก็จะโล่งคนแบบที่อยู่ข้างหลังก็จะมาอยู่ได้ แถมเขายังมีการเขียนข้อความลงในคัมภีร์ไบเบิลเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อที่ว่าตัวเขาเนี่ยโดนรับขึ้นไปแล้ว แล้วคนที่เหลืออยู่ได้มาเห็นใช่ไหมก็จะได้เปิดใจแล้วก็กลายเป็นผู้ศรัทธา บางคนเนี่ยถึงขั้นจะขายรถตัวเองนะครับ ขายที่หรือว่าไปลาออกจากงานกันเลย เพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการ Rapture กันนะ นอกจากนี้เนี่ยผู้ศรัทธาบางคนนะครับก็มีการวางแผนเตรียมตัวจะลาหยุดงานในวันที่ 23-24 กันยายนเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้อยู่บ้านเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ตรงนี้อะฮะแต่ว่าเห็นบอกนะครับว่าที่ทำงานเนี่ยไม่อนุมัติให้หยุด แถมเรื่องราวเนี่ยมันยังบานปลายนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเธอโดนไล่ออกจากงานเลยนะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็มองว่านี่แหละมันเป็นสัญญาณที่เชื่อได้ว่าการ Rapture กำลังจะเกิดขึ้นจริง ๆ บางคนนะครับมีการออกมาทำคลิปบอกลาทุกคนนะแล้วก็บอกว่านี่เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของฉันแล้วอะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งทีนี้เนี่ยพอมันเข้าใกล้วันที่ 24 กันยายนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับคลิปที่เกี่ยวกับ Rapture เนี่ยมันก็ยิ่งขึ้นฟีดบน TikTok เข้าไปใหญ่ และ RaptureTok เนี่ยก็ขึ้นเทรนด์ด้วย หลายคนนะครับที่เขาไม่เชื่อในเรื่องนี้เนี่ยก็ยิ่งออกมาทำคลิปเยาะเย้ยขำๆตลกตลกเสียดสีต่างๆ กันมากมายเลย อย่างเช่นคนเขาทำคอนเทนต์กันนะครับว่าจะแต่งตัวยังไงดีในวัน Rapture อะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือแบบ What's it in my bag วัน Rapture เนี่ยฉันพกอะไรในกระเป๋าไปสวรรค์บ้างมาดูกัน คนที่อายุน้อยๆนะครับก็ยังปั่นเลยนะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ฉันได้อยู่ในเหตุการณ์วันสิ้นโลกอ่ะก็คือยิ่งคนทำคอนเทนต์เชื่อมากเท่าไหร่นะครับคนที่ทำคอนเทนต์ปั่นมันก็ยิ่งมากกว่านั้นเข้าไปอีก มีทั้งคลิปที่เด็กๆเนี่ยออกมายืนที่สนามนอกห้องเรียนกันเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็เขียนบอกว่าเมื่อโรงเรียนให้คุณมาอยู่ในที่โล่งๆเพื่อเวลาเกิดการ Rapture หัวจะได้ไม่ชนเพดานนะบางคนเนี่ยเอาแทมเป็ดออกมาครับแล้วก็ย่องไปหน้าบ้านเพื่อนบ้าน เสร็จแล้วก็เป่าพูดพูดพูดเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีเพื่อให้เพื่อนบ้านเนี่ยคิดว่าเฮ้ยนี่แหละแตรสัญญาณวันสิ้นโลกชาวเน็ตเนี่ยก็คือคอมเมนต์กันเต็มเลยครับบอกว่าโอ้โหเธอมันเลวมากเลยนะ นี่มันการ Rapture จาก Temu ชัดๆเลย ถึงขั้นที่มีคนลงทุนทำคอนเทนต์แกล้งสามีนะครับเอาสปอตไลท์ดวงใหญ่ๆเนี่ยมาตั้งส่องไว้ที่เตียงเลยสามีหลับอยู่นะเสร็จแล้วก็เอาเสื้อผ้าตัวเองเนี่ยมาวางปูข้างๆเขาแล้วก็เปิดเสียงแตรให้มันดังๆลั่นห้องอ่ะพอสามีสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เจอว่าเอ้ยภรรยาฉันเหลือแต่ชุดอ้าวโดนดูดขึ้นไปแล้วเหรอเนี่ยแล้วฉันล่ะไม่ได้ไปเหรอก็คือหน้าเหวอไปเลย บางคนเนี่ยทำคลิปบอกว่าฝากถึงคนที่ขายรถให้ฉันนะเพราะว่าเชื่อว่าจะเกิด Rapture ขึ้นเนี่ยตอนนี้ 24 กันยายนแล้วและยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณห้ามมาขอรถคืนเด็ดขาด ซึ่งนอกจากการทำคอนเทนต์ต่างๆแล้วนะครับ หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเพียบเลย เช่นบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคริสเตียนเนี่ยนะ ฉันยังมองเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าขำมาก เราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นวันไหนอ่ะ บางคนก็บอกนะครับว่าขอถามหน่อยนะ สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นที่แค่อเมริกาหรือเปล่า มันดูไม่แปลกไปหน่อยเหรอ เหมือนอย่างกับหนังฮีโร่ที่เวลาตัวร้ายออกมาทีไรก็ถล่มแต่อเมริกาอย่างนั้นน่ะ บางคนก็ถึงกับนับถอยหลังกันเลยนะครับ บอกว่าฉันอยู่ออสเตรเลียนะ ตอนนี้เหลือเวลาแค่ 6 ชั่วโมงก่อนจะถึงวันที่ 24 หรือไม่ก็ถามก็ด้วยนะครับว่าเอ๊ะนี่มันต้องใช้ time zone ของอะไรที่ไหนยังไงเหรอ เพราะว่าบางที่เขาก็เข้า 24 ไปแล้วนะปั่นๆกันไป ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับวันสิ้นโลกวันโลกแตกอะไรพวกนี้นะครับ ทางด้าน CEO ของสถาบันการบำบัดความวิตกกังวลแห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ให้ความเห็นไว้ด้วยว่าคำทำนายวันสิ้นโลกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจหรือว่าช่วงที่มีวิกฤตโลกเนี่ยแหละฮะการที่มันมีวันที่แน่นอนว่าชีวิตเราจะสิ้นสุดลงเนี่ยมันทำให้เกิดการปิดกั้นทางความคิดซึ่งหมายความว่าเป็นการได้กลับคืนสู่ความแน่นอนสิ่งที่คาดเดาได้และก็ความรู้สึกที่ว่าสามารถควบคุมเหตุการณ์ทางโลกได้ซึ่งผู้ก่อตั้งศูนย์เกี่ยวกับการบำบัดด้านสุขภาพจิตอีกแห่งหนึ่งเนี่ยครับก็บอกด้วยว่าเมื่อเกิดความไม่มั่นคงแล้วก็วิกฤตการณ์ขึ้นเนี่ยเรามักจะหมกมุ่นอยู่กับความตายอิสรภาพความรับผิดชอบและความไม่เที่ยงของชีวิตมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดภัยพิบัติเร็วขึ้นไหนจะเรื่องของ AI และก็สื่อดิจิตอลต่างๆสภาวะแวดล้อมแบบนี้เนี่ยมันทำให้คิดเกี่ยวกับวันสิ้นโลกผู้คนจะแสวงหาความสามารถในการคาดเดาหรือว่าอำนาจภายนอกเพื่อควบคุมความไม่แน่นอนโดยเขาก็บอกได้ว่าเรื่องวันสิ้นโลกเนี่ยครับมันเป็นหนึ่งในปฏิกิริยาของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดต่อความไม่มั่นคงซึ่งมีอยู่ในคัมภีร์ศาสนาโบราณในสมัยโรคระบาดในยุคกลางแล้วก็หลังสงครามใหญ่เนี่ยทุกครั้งเลย ซึ่งเรื่องราวการเกิดวันสิ้นโลกตรงนี้เนี่ยก็มีมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆจริงๆเลยแหละครับไล่ไปเลยนะตั้งแต่ช่วงประมาณปี 1000 เนี่ยมันก็มีความเชื่อกันแล้วว่าวันสิ้นโลกเนี่ยจะมาตอนครบรอบพันปีนะแต่ก็รอดมาได้สมัยปี 1999 นะครับก็มีเรื่อง Y2K ไหนจะเรื่องคำทำนายของนอสตราดามุสอีกอะไรอีกครับซึ่งนี่เนี่ยยังไม่นับรวมในปี 2012 นะที่บอกว่าโลกจะแตกกันด้วยเพราะว่าไปเชื่อมโยงกับปฏิทินมายันนู่นนี่กันนะ โดยหลายๆทฤษฎีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นสักครั้งเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องคำทำนายต่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเอง Subscribe ไว้ได้เลยและที่สำคัญนะอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์เราด้วยไข่กูมิ่งใช้ดีจริงๆน้องชายน้องสาวใช้ได้หมดเลยว่าตรงไหนของร่างกายก็ได้นะไปจัดกันด่วนตะกร้าอยู่ตรงนี้แล้วใครเล่น IG follow LuckFast กันด้วยลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะไปแล้วบ๊ายบายครับ